ผมวิชัยกำเนิดมงคลชื่อเล่นชื่อกล้วยนะครับเป็นเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟและแปรรูปกาแฟอยู่ที่หมู่บ้านมณีพฤกษ์ตำบลงอบอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับสำหรับกาแฟที่เราคัดเลือกส่งให้พันธุ์ไทยทำ drip box นะครับเป็นกาแฟสายพันธุ์ดั้งเดิมสายพันธุ์หนึ่งที่เราปลูกอยู่ที่หมู่บ้านมณีพฤกษ์นะครับก็คือสายพันธุ์กาแฟทริปิก้าประเภท Natural Process ครับ กาแฟตัวนี้มีรสชาติออกโทนพวกผลไม้นะครับ ลูกพรุนบลูเบอร์รี่นะครับหอมกลิ่นดอกมะลิ เก๊กฮวยแล้วก็ลาเวนเดอร์นะครับ มีความชุ่มคอค่อนข้างยาวนานนะครับ แล้วก็เป็นกาแฟที่ค่อนข้างสะอาดกินง่ายนะครับเราก็คิดว่าเป็นกาแฟที่สามารถทานได้ตลอดทั้งวันนะครับ กาแฟซองนี้ประมาณ10 กรัมนะครับ ratio ที่เราใช้ในการดริปนะครับ1:15ช่วงแรกที่ผมเทนะครับผมจะใช้น้ำประมาณ 10 ถึง 20 ml เพื่อ blooming มันนะครับ หลังจากนั้นผมก็เทน้ำลงไปเรื่อยๆครับจนได้150 ml ครับ อุณหภูมิน้ำที่เราใช้ประมาณ 90 ถึง 93 องศาครับเป็นอุณหภูมิที่เราดริปกาแฟปกติทั่วไปครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำเอากาแฟ drip box เซตนี้นะครับที่ผมได้มีส่วนร่วมทำกับพันธุ์ไทย โดยเราใช้กาแฟจากหมู่บ้านมณีพฤกษ์ในการทำนะครับ ไปมอบให้คุณพ่อถาวรกันนะครับคุณพ่อถาวรเป็นบุคคลแรกที่ปลูกกาแฟอยู่ที่หมู่บ้านมณีพฤกษ์นะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นเป็นบุคคลแรกที่สอนให้ผมกินกาแฟและทำกาแฟมาจนถึงทุกวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปมอบกาแฟเซตนี้ให้คุณพ่อถาวรกันครับ ที่อยากให้พ่อถาวรได้ชิมเพราะว่า พ่อถาวรเนี่ยเป็น คนแรกที่ทำกาแฟในหมู่บ้านมณีพฤกษ์เนาะแล้วก็
ครับ
เป็นคนที่ คอยสอนผมคอย ให้ความช่วยเหลือผมจนผมทำกาแฟมาได้ถึงทุกวันนี้ครับก็เลย
ครับ
วันนี้ก็เลยอยากเอามาให้พ่อได้ชิม
อ๋อดีมากพ่อก็คือลงก็ ที่อีกคนหนึ่งที่ตั้งใจทำ แล้วเป็นตัวอย่างที่หมู่บ้านเรา อาจจะได้ความรู้ อีกต่อไป
ครับขอบคุณพ่อมากเลยครับ
แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ขยันแล้วก็ สนใจมากเรื่องกาแฟ ให้ไปไกลๆครับ
โอ้ครับขอบคุณคุณพ่อครับ